สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่ดาแฟมิลี่นะคะ วันนี้แม่ดาจะมาทำกับข้าว ที่ครัวใหม่นะคะทำเมนูง่ายๆนะคะ เมื่อคืนนี้นะคะ เราขนกันมาเมื่อคืนนี้เนาะ ก็ยังไม่ทันได้ เข้าที่เข้าทางนะคะ ยังไม่ได้เข้าที่เข้าทางยังไม่ได้เข้าร่องเข้ารอยเนาะแต่ก็ ใส่ไปก่อนนะคะ เปียกฝนทั้งคืนแม้แต่ไม้ขีด แม้แต่ไม้ขีดไฟพอดีวันนี้ กินข้าวสายหน่อยนะคะ ไปธุระมาเนาะ ว้าวไม้ขีดก็ ทุกอย่างนะคะ จมไปในน้ำหมดเลยนะคะ ทั้ง ทั้งไม้ขีดจะได้กินข้าวไหมเนาะวันนี้ ฝนตกสลองทั้งคืนนะคะ ฝนตกสลองทั้งคืน จะได้ไหมเนาะนี่ ทึกแอวนะจำปา ไม่รู้ว่าไม่ขีดนี่จะขีดได้หรือเปล่า เอายืมไม่ขีดแล้ว
ฮะ
โอ้ได้แล้ว
ได้ไหมครับโอ้ยกลางฝนเลยเหรอ
ได้แล้วค่ะ ฮะ
หลบฝนหน่อยก็ได้
โอ้ยบรรยากาศดี
โอ้ยทำกลางฝนเลยเนาะ
ไม่เป็นไรฝนแค่นี้จิ๊บจิ๊บเราดำนายิ่งกว่านี้อีก
เพื่อนบ้านใหม่จ่ายค่าคุ้มครองหรือยังครับนี่
อ๋อยังค่ะ
ต้องมีค่าคุ้มครองนะฮะ
อ๋อมีค่าคุ้มครองเหรอคะ
ครับผม
ได้ได้ได้ค่ะ โอ้ น้ำมันอะไรลอยตุ๊บป่องเมื่อคืนนี้ อ้าวไฟแรงจังเลย โอ้ ไฟแรงจริงๆเลย นี่ เราจะมา ทำข้าวผัดนะคะ เอ้า ขอแล้วว่าไฟแห้งมันคือบอ เวลาเอาไข่ใส่ทำไมมัน โอ้รู้แล้วรู้แล้ว รู้แล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้น น้ำกับน้ำมันมันเข้ากันเมื่อคืนนี้นะเพราะว่าไม่ได้เอาไว้ในถังเลย มันก็เลยน้ำกับน้ำมันเข้ากันเลย แค่น้ำอยู่ลอยตุ๊บป่องตุ๊บป่องอยู่ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรใช้ได้อยู่ นี่ อุ้ยน้ำมันเยอะไป ใส่ไข่อีกหนึ่งใบนะคะ โอ้ ส่วนจำปาก็หิวแล้ว เราก็จะเราจะทำข้าวผัดนะคะ เออแต่ว่าเราไม่มีซีอิ๊วเนาะ ไม่มีซีอิ๊วไม่เป็นไร เราใส่อันนี้ลงไปนะคะ กุนเชียงเนาะ อืม ไงคะครัวของเราครัวใหม่ของเราโอเคนะ เดี๋ยวค่อยมุงหลังคา อันนี้ทำเมนูง่ายๆไปก่อน เดี๋ยวค่อยหาหลังคามามุงเพิง ตรงนี้นะคะ ก็โอเคแล้ว เดี๋ยวก็จะพัฒนาตรงนั้นนะก็เอาเตียงมานั่ง ส่วนข้าวของเราก็นี่ หุงมาตั้งแต่เมื่อวาน เมื่อเช้านี้ไปธุระแต่เช้าเพิ่งกลับมา อุ้ยน้ำมันเยอะไป ความจริงเขาบอกว่าถ้าน้ำมันเยอะเนี่ย ข้าวผัดจะไม่อร่อยนะ เขาต้องไม่ให้น้ำมันเยอะ แต่ไม่เป็นไร น้ำมันเยอะหน่อยก็ได้ จะได้อ้วนๆ หุงข้าวไว้ตั้งแต่เมื่อวาน ความจริงมันต้องมี มันต้องไปหาซื้อซอสพริกเนาะ แล้วก็ซีอิ๊วดำนะคะ แต่ว่าอันนี้โอ้ยไม่รู้อันไหนน้ำไม่รู้ว่าอันไหน ปนกันหมดแล้ว เพราะว่ามันลอยตุ๊กป่อง โอ้ใส่แค่นี้ก็น่าจะเค็มแล้ว แล้วก็ใส่ผงนัวลงไป มันไม่มีไม่มีซอสพริก ไม่มีซีอิ๊วดำ ส่วนน้ำตาลก็ไม่รู้อยู่ไหน น้ำตาลก็หาไม่เจอ เออ ลืม ลืมหั่นถั่วใส่เนาะ โอ้ น่าอร่อยแล้วนะ เอฟ ซี เดี๋ยวไปดูใกล้ๆสิ นี่ มันก็น่าอร่อยอยู่นะ เนี่ย ข้าวผัด ส่วนจำปานั่งมองอะไรฮะ มองอะไรหิวหรือยังลูก หิวแล้ว นี่นะคะ เราจะพัฒนาตรงนี้นะคะ แต่ว่าช่วงนี้ฝนมันตกอยู่เนาะ ไม่ได้จะพัฒนาตรงนี้นะคะ เอาหญ้าออกนะ เอาหญ้าออก เอาหญ้าออก แล้วก็นั่งเล่นกินข้าวบนริมสระน้ำนะคะ มาค่ะ กินข้าว จำปาแม่เอาให้กินแล้ว กินข้าวแล้วจะได้กินยาเนาะ แล้วจะได้ออกไปทางด้านหน้านะคะ วันนี้ยังไม่ได้ทำอะไรเลย นั่งข้างนอกก็มันยังไม่มีที่นั่งเนาะ ยังไม่ได้เอาเตียงออกมา ถ้ามีโต๊ะนั่งกินหน้าบ้านก็ดีเนาะ ถ้ากินในห้อง มดมันก็ได้กินอาหารมันก็มา มดมันมารบกวน ถ้ามันได้กินอาหาร ถ้าเรามีโต๊ะนั่งกินหน้าบ้าน เสียดายไม่มีแตงเนาะ ข้าวผัดมันต้องมีแตง แตงกวา แล้วก็ต้องมีผักคะน้า ลืมเอาผักตำลึงไปใส่ ไม่ได้มีแต่ผักตำลึง สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ ห้องก็ยังไม่ได้จัดให้เรียบร้อยนะคะเนาะ จัดได้แล้วบางส่วนนะคะ จัดได้แล้วบางส่วนก็ยังไม่เรียบร้อยนะคะ ก็ห้องก็กว้างพอสมควรสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ อันนี้คือจัดแล้วเนาะ ส่วนห้องนอนนะคะ ก็จะแยกนะคะ ห้องนาเดียนะคะ นอน นอนติด ฝาผนังทางด้านหน้านะคะ แล้วก็จะหาผ้าซื้อผ้ามา เป็นผ้าม่านเนาะ จะไปหาออกไปหาซื้อเป็นผ้าม่านนะคะ มากั้งเอาเนาะ แล้วอันนี้ก็จะเป็นที่นอนของแม่ดานะคะ ส่วนจำปาก็วุ่นซะเหลือเกิน ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ อันนี้คือประตูทาง เข้าทางออกทางหน้าบ้านเนาะ